ครับ
มาอย่างไงครับ
ก็เป็นนโยบายนะของคณะบริหารลงสู่พี่น้องประชาชนเรามีความประสงค์จะคืนความสุขให้กับพี่น้องประชาชนก่อนสิ้นปีนะฮะก็เป็นงานประเพณี ของอบต.ในคลองว่าเราจะจัดงานลอยกระทงขึ้น ที่วัดใหญ่บางปลากดนะฮะแล้วก็จะมีการประกวดกระทง มีการประกวดนางนพมาศนะฮะแล้วก็ปีนี้ คิดว่าจะทำให้มันยิ่งใหญ่นิดนึงเพื่อ เนื่องจากเรา จบจาก time โควิด time กันมานะครับ ทำให้พวกเราไม่ได้มีโอกาสได้จัดงานอย่างนี้กันมาหลายปี ปีนี้ก็รัฐบาลได้เปิดไฟเขียวให้กับ การจัดงานก็เลยอยากให้จัด ให้มันยิ่งใหญ่นิดนึงนะครับมีการประกวดนางนพมาศ เราวางคอนเซปต์ไว้ว่าจะประกวดแบบระดับอินเตอร์เลยนะครับให้เปิดกว้างให้ ผู้เข้าประกวดที่มาจากในประเทศเราทั้งหมดนะเดินทางมาประกวดนะก็ เราใช้ organize นะครับใช้มืออาชีพในการจัดงานครั้งนี้นะรวมถึงทีมทำงานในเรื่องของการประกวดด้วยนะครับก็ล่าสุดนะได้ยินเห็นใน Facebook ที่เราเริ่ม ปล่อยออกไปนะครับว่าจะมีการจัดงานประกวดนางนพมาศก็ได้รับการตอบรับจาก นางงามเดินสายนะครับมาเริ่มหลายที่แล้วนะฮะครับก็หลักเกณฑ์การรับสมัครนะเบื้องต้นก็ พื้นๆฮะนะครับเป็นคนไทยที่มีสัญชาติไทยนะครับแล้วก็เป็นเพศหญิงโดยกำเนิดนะฮะแปลงเพศก็ขอไว้ก่อนนะครับยังไม่ได้ให้ร่วมประกวดแล้วก็ต้องมีอายุตั้งแต่18ปีถึง30ปีนะครับก็ต้องมีสุขภาพดีไม่เป็นโรคอะไรอย่างนี้นะฮะมีใบรับรองแพทย์ นะฮะแล้วก็เปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่17เดือนนี้ฮะจนถึงวันที่28ตุลาคม นะแล้วก็เราก็จะมีการ แถลงข่าวนะครับโดยในวันอังคารที่1พฤศจิกายนหลังจาก ปิดรับสมัครก็จะมีการเชิญผู้เข้าร่วมประกวดนะเข้ามาแถลงข่าวนะอันนี้ ผู้เข้าประกวดต้องมาด้วยตนเองนะฮะ ก็ในวันที่1พฤศจิกายนแล้วก็จะมีการประกวดกันในวันที่8พฤศจิกายนที่วัดใหญ่บางปรากฏฮะ
ครับหลังนอกจากมีการประกวดนางนพมาศแล้วมีเรื่องหลักเกณฑ์การประกวดกระทงนะครับพี่มีไหม
อ๋อกระทงใช่ไหมฮะก็ถ้าเป็นการประกวดกระทงเนี่ยเราขอ เซฟไว้ให้กับคนในพื้นที่เท่านั้นนะครับก็จะมีการส่งมาประกวดกระทงจากแต่ละหมู่นะครับส่งเป็นตัวแทนเข้ามาประกวดฮะ ก็มีเงินรางวัลด้วยทั้งสองรายการมีเงินรางวัลทั้งประกวดกระทงประกวดนางนพมาศเงินรางวัลรวม 100,000 บาทครับหลายเป็นแสนบาท เพศหญิงโดยกำเนิดนะฮะแปลงเพศก็ขอไว้ก่อนนะครับยังไม่ได้ให้ร่วมประกวดแล้วก็ต้องมีอายุตั้งแต่ 18 ปีถึง 30 ปีนะครับก็ต้องมีสุขภาพดีไม่เป็นโรคอะไรอย่างนี้นะฮะมีใบรับรองแพทย์ นะฮะแล้วก็เปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ 17 เดือนนี้ฮะจนถึงวันที่ 28 ตุลาคม นะแล้วก็เราก็จะมีการ แถลงข่าว นะครับโดยในวันอังคารที่ 1 พฤศจิกายนหลังจาก ปิดรับสมัครก็จะมีการเชิญผู้เข้าร่วมประกวดนะเข้ามาแถลงข่าวนะอันนี้ ผู้เข้าประกวดต้องมาด้วยตนเองนะฮะ ก็ในวันที่ 1 พฤศจิกายนแล้วก็จะมีการประกวดกันในวันที่ 8 พฤศจิกายนที่วัดใหญ่บางปรากฏฮะ
ครับหลังนอกจากมีการประกวดนางนพมาศแล้วมีเรื่องหลักเกณฑ์การประกวดกระทงนะครับพี่มีไหม
อ๋อกระทงใช่ไหมฮะก็ถ้าเป็นการประกวดกระทงเนี่ยเราขอ เซฟไว้ให้กับคนในพื้นที่เท่านั้นนะครับก็จะมีการส่งมาประกวดกระทงจากแต่ละหมู่นะครับส่งเป็นตัวแทนเข้ามาประกวดฮะ ก็มีเงินรางวัลด้วยทั้งสองรายการมีเงินรางวัลทั้งประกวดกระทงประกวดนางนพมาศเงินรางวัลรวม 100,000 บาทครับ